สวัสดีครับ กระผมในฐานะพยาบาลชุมชน ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ ก็ช่วงบ่ายของวันนี้เรามีแผนลงเยี่ยมบ้านผู้ป่วย เพื่อที่จะเยี่ยมบ้านประเมินภาวะสุขภาพและทำหัตถการให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ผมก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปวันนี้เนื่องจากฝนตกทางลำบากแล้วก็รถของรพสตของเราก็ไม่สะดวกที่จะนำไปเยี่ยมบ้านผู้ป่วยในวันนี้ ก็เลยได้ขับมอเตอร์ไซค์แว้นไปในชุมชน เพื่อที่จะไปเยี่ยม ผมก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถึงบ้านผู้ป่วยโดยมีฝนตกพรำๆนะครับ ไปถึงก็ประเมินอาการผู้ป่วย ประเมินสภาพจิตใจของผู้ดูแล และทำหัตถการตามแผนการรักษาของแพทย์ให้แก่ผู้ป่วยนะครับ หลังจากเสร็จภารกิจก็ลาผู้ป่วยและญาติเพื่อเดินทางกลับไปยังรพสตของเรานะครับ ระหว่างทางก็ได้กล้วยน้ำว้าหนึ่งหวีนะครับ เพื่อที่จะนำไปฝากพี่ๆน้องๆที่อยู่ที่รพสตนะครับ ผมก็ได้เข้ากลับรั้วของรพสตอย่างปลอดภัย และด้วยรอยยิ้มของผู้รับบริการ และความภูมิใจในฐานะพยาบาลชุมชนที่ได้ให้บริการชุมชนอย่างเต็มภาคภูมิ เต็มความสามารถของพยาบาลวิชาชีพคนหนึ่งครับ